ท่านผู้ฟังที่เคารพรักคะมี ข่าวดีมาฝากท่านผู้ฟังค่ะทางคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบุรพาวิถีและ ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษตามประกาศกระทรวงคมนาคมกำหนดอัตราค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษบุรพาวิถีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยให้แก่ประชาชนในการเดินทางโดยไม่มีการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม แปด วันจะมีปริมาณจราจรมาใช้ทางพิเศษประมาณ สองล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าสิบหก คันจะทำให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยไม่ได้รับรายได้ประมาณ เก้าสิบหก ล้านบาทแต่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ ประเมินเป็นมูลค่าเงินประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ พร้อมกันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติการยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ โดย การดำเนินการนี้ก็เพื่อจะแก้ไขปัญหาการจราจรและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางบนทางหลวงพิเศษในช่วงเทศกาลดังกล่าวซึ่งจะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้กว่า สองร้อยเจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตามการยกเว้นค่าธรรมเนียมดังกล่าวจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจโดยสามารถประเมินเป็นมูลค่าเงินได้กว่า สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทซึ่งประเมินจากมูลค่าการประหยัด ค่าใช้จ่ายการใช้รถและมูลค่าจากการประหยัดเวลาในการเดินทางนะคะค่ะก็เรียกได้ว่าการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ปริมาณรถเยอะต้องค่อยๆขับรถกันนะคะ ค่ะ และก็พฤติกรรมการขับรถก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะผู้ที่ขับรถนะคะจะต้อง รักษาวินัยใน การจราจรด้วยรักษาวินัยนะและ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับไม่ใช้โทรศัพท์ในระหว่างขับรถทุกประเภทนะคะค่ะร่วมมือร่วมใจกันเพื่อสร้างถนนที่ปลอดภัยกันค่ะก็ขอให้เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างปลอดภัยและมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ